มีรถขายของมาประมาณนี้นะคะ ต้นไม้นะคะที่สร้างรายได้กับคุณยายคุณตาเกือบทั้งปีเลยทุกคน การลงทุนหลักหมื่นจะได้เงินหลักแสนนะคะ มีคลิปช็อตสนุกๆจากพี่ไอค่อนมาฝากอีกแล้วค่ะทุกคนมาดูกันค่ะ ไอค่อน ช่วยหยิบแว่นตาให้แม่หน่อยลูก
แม่ขโมยแว่นตามาทำไม
แม่ไม่ได้ขโมย
มีแว่นตาทำไมไม่เอาไปคืนตาทำไมไม่เอาไปคืนตา
ไหนแว่นตา
นี่ครับแม่
นี่มันแว่นตาแม่ครับลูก ไม่ใช่แว่นคุณตา
ก็นึกว่าแว่นคุณตา ก็เห็นบอกว่าแว่นตาแว่นตา
มันก็แว่นตาอยู่แต่มันแว่นตาแม่ลูกไม่ใช่แว่นคุณตา นี่คือแว่นตาแม่ เข้าใจ วันนี้จะพามาชมบรรยากาศวิถีชาวบ้านบ้านคุณตาคุณยายเขาเป็นยังไงกันบ้างมาดูค่ะ พี่ไอค่อนเลาะรอบบ้านอีกแหละ บรรยากาศยามเช้านะคะ ของบ้านคุณตาคุณยายก็จะประมาณนี้ ก็จะมีรถขายของมาประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตอนเช้าโนนไปแล้วค่ะ พี่ไปไหน เดี๋ยวพี่ก็กลับมาลูก เดี๋ยวพี่ก็กลับมาค่ะ มองซิเห็นพี่ค่อนไหม พี่ค่อนก็จะอ้อมกลับมานี่แหละ มาดูกับข้าวก่อนมา
แม่หนูเอา มะเขือเทศ เอา
ท่านหอดง่ายหรอก
เอามะเขือเทศ เอาไปทำไมมะเขือเทศคะ
เอา
นั่นไงพี่มาแล้ว ค่ะ ก็จะมีพระมาบิณฑบาตตอนเช้าอย่างนี้ทุกเช้าเลยนะคะ บรรยากาศตอนเช้านะคะ ทุกคนก็จะมาใส่บาตรซื้อกับข้าวแล้วก็จะมาใส่บาตรกันอย่างนี้ทุกวันเลย อากาศที่นี่ดีมากค่ะ ทุกคนมีหมอกด้วยตอนเช้า คุณตาเป็นไง โน่นค่ะ มาแล้วพี่ไอค่อน พี่ไอค่อนมาแล้วค่ะ เบรกด้วยลูกเบรกด้วย ทำไมน้องจะไปเหรอคะ มันจะไปก็ไปไปขึ้นรถไป
แอมขึ้นมา ขึ้นมาแม่เอาขึ้นจากอ้อมเนี่ย มาฝั่งนี้เขาระวังรถเป็นแล้วแม่ ใส่แล้วเป็นอย่าง
ซ้อนสามนี่คือผิดกฎหมายนะลูก
ป.3ผิดกฎหมาย
ขี่ดีๆมันจะล้มอย่าขี่ลงน้ำนะ จะพาทุกคนมาดู การลงทุนหลักหมื่นจะได้เงินหลักแสนนะคะ ดู นี่เป็นวัวที่บ้านคุณตาคุณยายนะคะ เป็นวัวของน้องชาย ซื้อมาไว้ นี่ลงทุนหลักหมื่นนะคะ แต่ว่าเวลาขายนี่คือบอกเลยนะคะ หลักแสนนะคะ แค่นี้ เป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามาก ใครที่มีทุนก็สามารถทำได้นะคะ วัวหลักหมื่น แต่เงินได้หลักแสน มันสงสัยทำอะไรฉันอะ เธอมาทำอะไรฉันอะ วัวอยู่นี่มี6ตัว ถ่ายฉันลงไง มาถ่ายฉันทำไมน่ะ อย่านะ อย่านะ อย่ามาถ่ายฉันนะ ก็จะเป็นโรงเรือนประมาณนี้นะคะ ก็ทำด้วยวัสดุที่บ้านมีนี่แหละ ไม่ต้องอะไรเยอะแยะนะคะ วัวตัวสวยๆ นอกจากวัวแล้วคุณยายก็ปลูกผักค่ะทุกคน ไก่ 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 คุณยายคุณตาปลูกผักไว้กิน สวยมาก มีแต่อันสวยๆ ผักคุณยายค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ มีหลากหลายมากเลย มีต้นสะเดา ผักชี ผักกาด อะไรนี่ ผักที่บ้านคุณยายนะคะ ดูผักหวานป่าคุณยาย ผักหวานป่าเพาะพร้อมกัน2เดือน บ้านคุณยายสวย สวยมาก หวานป่า อันนี้คือล้อมไก่ไว้นะคะ ไก่จะเข้าไปเขี่ย หวานป่า มีต้นข่า นี่ มีพริก เยอะมาก ผักสวนครัวคุณตาคุณยายนะคะ เยอะมากเลย ดูถั่วพู อันนี้คุณยายว่าจะเพาะเห็ดฟาง แต่เห็ดฟางไม่ขึ้นนะคะ นี่ โอ้สวยจริงๆ มีต้นหวายด้วยทุกคน นี่เป็นผักสวนครัวของคุณยายนะคะ จะพาทุกคนมาดูต้นไม้นะคะ ที่สร้างรายได้กับคุณยายคุณตาเกือบทั้งปีเลยทุกคน ต้นผักหวานป่าค่ะ นี่ คุณตาคุณยายเพิ่งปล่อยให้มันแก่นะคะ คือเพิ่งเก็บไปแล้วก็ปล่อยให้มันแก่ เพราะว่าคือกินจนเบื่อแล้วนะคะ ถามว่ามีคนมาถามซื้อไหมมีนะคะ ผักหวานป่าคุณยายก็จะมี1ต้น 2ต้นค่ะ 3ต้น 4ต้น 5ต้น ไม่รวมกับพวกนี้นะคะ ไม่รวมกับพวกต้นเล็กๆนี่นะ มี5ต้นใหญ่ๆค่ะ ที่เก็บขายทั้งปีมีรายได้ทุกวันนะคะ สร้างรายได้ให้คุณตาคุณยายทุกวัน 5ต้นแล้วนะคะ โน่นข้างในอีกนะคะ 7 8 9 ข้างในค่ะ ทั้งหมดก็คือ9ต้น แต่ว่าอีก4ต้นหน้าโน้นที่เราเห็นเนี่ยก็คือยังไม่โตนะคะ แต่พวกที่สร้างรายได้คือพวกนี้ 1 2 3 4 5 แล้วก็6ต้น 6ต้นสิ นับผิดอีกแล้ว สร้างรายได้ให้คุณยายทั้งปีเลย นี่ต้นมะไฟ ต้นลำไย โอ้ยเยอะจริงๆ ผักบ้านคุณยายเยอะมาก นี่คุณตาคุณยายเลี้ยงไก่ด้วย อันนี้เป็นบ่อเลี้ยงหอยขมนะคะ บ่อเลี้ยงหอยขมของคุณยาย มีไหม กำลังเป็นตัวเล็กๆค่ะ บ่อเลี้ยงหอยขม มีต้นมะไฟ พื้นที่เล็กๆนะคะ ไม่ได้พื้นที่ใหญ่ แต่คุณยายบริหารจัดการพื้นที่ดีมาก อันนี้มะม่วง ข้างในโน้นเป็นต้นมะนาวนะคะ แล้วก็มีต้นน้อยหน่าอยู่ข้างใน มีทุกอย่าง มีต้นมะพร้าวคุณยายลงใหม่ อันนี้คุณยายกำลังหอบหลานค่ะทุกคน หอบหลานน้อย เลี้ยงหลานน้อยช่วงนี้ น้องแอมอุ้มน้อง จะรอดหรือจะล่วง
เดี๋ยว
น้องดินงง
เอากอดดีๆกอดดีๆลูกกอด้ดีๆกอดดีๆนะคะกอดน้องไว้ดีๆนะคะ
โอ ย น้องแอมชอบไหมน้องอะ เอาอีกสัก8คนไหมลูก <laughs>